ตั้งร้าน ขายของขายไฟหน่อยนะครับ อีกหนึ่งมือนะครับวิธี งานบุญบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตรงนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาของมาเลี้ยงเลยนะครับ อะไรครับผม
ติดตามเยอะมาก
วันนี้ซื้อไปไว้จักบาทแล้วครับ
ไป
เหลือ200แล้ว เหลือ200แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ตามที่ดีดาวข้างน้
โอเค ครับผม ครับผม แม่นครับร้อยบาทร้อยเดียว ครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนพันธุ์แท้พี่น้อง FC ที่ดีดาวอังคารนะครับผมวันนี้นะครับ พ้อกันจะเช้ามืดจักหน่อยนะครับผมประมาณตี 3กว่าๆแล้วนะครับวันนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ การตั้งร้าน ขายของขายไฟหน่อยนะครับ อีกหนึ่งมื้อนะครับอยู่ที่ งานบุญบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ บ่บอกก็ฮู้นะครับว่าอยู่ไสนะครับ คืองานบุญบั้งไฟ พนมไพรนะครับ บรรยากาศการขายของหรือว่าการขายไฟหน่อยมื้อนี้จะเป็นจั่งใดนะครับ จะมีเหตุการณ์หยังแหน่แล้วก็ จะขายได้เงินจักบาทนะครับมื้อนี้ อยู่ที่งานบุญบั้งไฟ อำเภอพนมไพรนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาฮอดแล้วนะครับผมอยู่หน้างานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับมืดแหน่จักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตี 4นะครับผมนี่นะครับข้างหลังก็คือพื้นที่ ลานบั้งไฟของเรานะครับ เต็นท์แดง อยู่นี่เดี๋ยวพุ่นล่ะครับ อีกจักหน่อยบรรยากาศก็คึกคักแล้วนะครับเพราะเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ขายนะครับ ยามมื้อเช้าตอนนี้ก็คนก็ พ่อค้าแม่ขายก็หลายพอสมควรนะครับ คิดว่าน่าจะมาร่วมกันอยู่นี่นะครับมื้อนี้อาจจะมาร่วมกันอยู่นี่เบิดเลยนะครับเพราะว่าบ่ค่อยมีงานนะครับมื้อนี้ ประเพณีบุญบั้งไฟมื้อนี้น่าจะมีหม้องนี้หม้องเดียวนะครับสำหรับวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเราถ้ามาเบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศก็คึกคักนะครับ รถเข้ารถออกก็หลายอยู่ครับผม เต็มเลยครับผมพ่อค้าแม่ขายก็ หนาแน่นพอสมควรนะครับ เดี๋ยวแจ้งกว่านี้สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันใหม่นะครับ เบิ่งนะครับผมบรรยากาศคึกคักนะครับพ่อค้าแม่ขายก็ หลายนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งป้ายนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณตี 5แล้วนะครับ นี่นะครับร้านของเฮา จะตั้งอยู่ประมาณ จักเมตรวะ ประมาณ6 เมตรนะครับคิดว่า ร้านของเฮามื้อนี้จะตั้งอยู่ประมาณ6 เมตรนะครับ นี่นะครับ เต็นท์แดง แรงฤทธิ์ ไม่แจ้งกว่านี้ว่านะครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมก็จะมาเลี้ยงของแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าอีกสักครู่นึง นะครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณช่วงประมาณ6 โมงแล้วนะครับ ผม6 โมงพอดี6 โมงตรงนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาของมาเรียงเลยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศติดขัดแน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้คือคักแห้งนะครับพี่ คุณไว้แต่เสาเลยนะครับ ประมาณช่วง6 โมงนะครับ นี่ก็กำลังจัดร้านนะครับ ลูกค้ากับวัฒนมาดครับพี่น้อง จัดร้านไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะนำบั้งไฟนับหยังไว้ทานะครับ เดี๋ยวหาเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเป็นจังไดนะครับสำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟเฮามื้อนี้ ตอนนี้ก็เฮาได้จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงครึ่งแล้วนะครับ คนก็คึกคักพอสมควรนะครับผม คึกคักแต่เช้าเลยครับบ่รู้ว่าคึกคักคนมาเที่ยวงานหรือว่าพ่อค้าแม่ขายนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ว่าบรรยากาศร้านเฮามื้อนี้เป็นจังไดนะครับ อยู่ที่งาน บุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บุญบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผมจุดบั้งไฟ1,000 กว่าบั้งนะครับมื้อนี้ ว่าหันลืมแจ้งพิกัดกับพี่กับน้องนะครับร้านที่ลี่ดาวอังคารเฮา สิตั้งอยู่ที่ กลับกล้องให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ พี่น้องเดินทางมานะครับก็สิมาแต่ทางพุ่นนะครับแล้วก็ย่างเข้ามา มันสิเป็นอยู่ตรงประมาณสี่แยก พอดีนะครับนี่ คันตรงเข้าไปหันก็จะเป็นฐานบั้งไฟนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ จะอยู่หม่องนี้ ทุกปีนะครับถ้าว่ามีหยังผิดพลาดถ้าบั้งไฟเฮาบ่เบิดก่อน ร้านเฮาจะตั้งอยู่หม่องนี้ทุกปีนะครับ นี่แหละครับ ย่างมาก็จะต่ำเลยนะครับนี่ อยู่ตรงนี้ทุกปีนะครับ สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ ตอนนี้ก็รอลูกค้ามานะครับ ลูกค้าคนแรกของเราจะเป็นผู้ใดนั่นเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันนะครับ แล้วว่าจะซื้อในงบจักบาทนะครับ รอลุ้นนำกันนะครับ ผมก็ตื่นเต้นนะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิซื้อจักบาทนะครับ บ่รู้ว่าจะมีลูกค้ายามใดนะครับ มีคนแวะเข้ามาสอบถามเรื่อยๆแหละครับก็บอกว่า พุ่นล่ะครับขาออกก็ยังสิมาซื้อ ครับเขาสิบอกเป็นแบบนี้นะครับ รอเบิ่งกันไปนะครับคนแรกเข้ามาแล้วนะครับสำหรับร้านที่ลี่ดาวอังคารนะครับ ประมาณ6:30นะครับ มาแล้วนะครับ เบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะ ปิดดีลได้จักบาทนะครับ นี่นะครับ ผมบรรยากาศ ลูกค้าเจ้าแรกนะครับสำหรับ ร้านที่ลี่ดาวอังคารนะครับ
บางละ10 บาทครับผม
10 บาทครับพ่อ10 บาทครับรุ่นนี้
นี่ใส่เพื่อไปได้ครับ
สองมัดใหญ่ๆเลยนะครับผม
ฮะ แม่น
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับใส่เสื้อไปในถุง
เป็นไงครับลูกค้าเจ้าแรกจักบาท
500
ครับผมเปิดหัวทีเวลา6:30นะครับผม500 บาทนะครับ ก็ถ้าไปเบิ่งบรรยากาศ เจ้าต่อไปนะครับรอลุ้นนำกันนะครับ ว่ามื้อนี้เขาสิขายเบิดบ่นะครับ คาดว่าอยากให้มันเบิดนะครับมื้อนี้ว่าสิเบิดบ่นะครับก็ ถ้ามาลุ้นรอเบิ่งไปนำกันนะครับ ว่าสิเบิดหรือบ่เบิด ผมก็อยากให้มันเบิดแหละครับมื้อนี้6:30นะครับ ได้มาแล้ว500 บาทนะครับ เดี๋ยวแต่เบิ่งบรรยากาศค่ะคนต่อไปครับผม ขอบคุณน้องๆกลุ่มนี้นะครับมื้อนี้ได้ของมาฝากพร้อมนะครับน่ารักมากๆเลย
นี่
มื้อนี้ซื้อไปเบิดจักบาทแล้วครับ
ซื้อเบิดไป
ได้200แล้ว
เหลือ200แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ไปเบิ่งใน YouTube เด้อไปเบิ่งใน YouTube ครับผม นี่นะครับขอบคุณของฝากนะครับวันนี้เลยของฝากมาตุ๊กตา2ตัวนะครับขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับผมขอบคุณครับ ครับ บรรยากาศขณะนี้นะครับประมาณ9:30นะครับบรรยากาศชื่นมื่นนะครับบั้งไฟก็ จุดตลอด นาทีเลยก็ว่าได้นะครับเสียงจวดจัดจวดจัดเกิดอยู่ตลอดเวลานะครับผม นะครับบรรยากาศ หม่องที่ว่าร้านที่รีดดาวอังคารเฮาตั้งขายอยู่นี่คนยางบ่ขาดสายนะครับคนยางแทบจะเบิดมือนะครับ นี่นะครับคนหลายแห้งนะครับพี่น้องเบิ่งเป็นช่วงๆไปนะครับตอนนี้ก็บ่ทันได้สรุปยอดนะครับว่าเฮาได้เท่าไหร่แล้ว แค่ก็ได้เงินบ่ต่ำกว่าพันแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเฮามาเรื่อยๆนะครับ ไฟบกไปเครื่องร้านแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ครับน้องๆมานะครับ อบอุ่นมากๆนะครับวันนี้ครับไปเบิ่งเด้อใน YouTube ใน YouTube ติดตามใน YouTube TikTok ก็ลงคือกัน นะครับวันนี้อบอุ่นมากๆน้องๆมาอุดหนุนนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีที่งานบุญบั้งไฟพนมไพรนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ ตอนไหนครับตอนนั้น50 บาทครับผม มัน10 บาทครับตอน ไหนครับ120 103 104 105 106 7ครับ นี่ครับกำไรยี่ เป็น160แล้วครับพ่อ กำไร20 บาทครับ70 180 190 200 220ครับ50 บาท ขอบคุณครับ ร้อยกินเงินแล้วนี่220แล้ว
120เป็น270 290เป็น300เอา ยังไม่ได้โตเลย TikTok YouTube ติดตามได้เลยครับ แม่นหมดครับผม มึง YouTube ให้นำเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม
นะครับ นี่นะครับบรรยากาศช่วงบั้งไฟ10 ล้านจุดเบิดแล้วนะครับ บุญบั้งไฟพนมไพรนะครับพี่น้อง บรรยากาศคึกคักนะครับ คนนับหมื่น บั้งไฟนะครับบั้งไฟ ครับผม ขอบคุณครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับครับนี่นะครับ FC ครับผม ครับ ครับไปนึงครับ เอาอะไร ครับ 140ครับ
แก้ว
ครับครับ อันนี้มาละ20 บาท
เอา90
ครับ ได้ ได้ครับได้ ได้ครับ ครับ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 ได้ครับ
เอากันบานี่ พอแล้วไม่หน่อยเดี๋ยวจะเอา
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับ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  มากอร่อยเพื่อนเหรอครับ กำละ20 บาท มันนี่ไง20 บาทครับ30 บาทอะไร30 บาทครับ เป็น60 บาทแล้วครับ เอาไปไหนอีก เป็น80 บาทครับ 20 บาทครับ ขอบคุณครับ
เอาลง TikTok เหรอ
สวัสดีครับ
โอ้โห FC
อันไหนครับผม
เอาอันไหน เอานี่เท่าไหร่
อันนี้กำละ20ครับ
โอ้โหเดี๋ยว TikTok นะ เขาติดตามเยอะมาก เท่าไหร่กี่คนลูก เอากี่กรัม อะไรอีก
นี่ก็10 บาทครับอันละ30อันนี้เป็นมัดไว้แล้ว มัดละ20 บาท
ลดให้น้องหน่อยได้ไหมเนี่ย
ลดให้3 มัด 50ก็ได้ครับ
เอา3 มัด 50เอา3 มัด นะ เอาเรียนยังไงเอายังไงเอาอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้ลูกนี่มัดเท่าไหร่ลูก
อันนี้มัดละ100เลยครับ
เอามามัดร้อยเอาไหม100พอจบไป โอ้เขาติดตาม TikTok ผมเนี่ย
ซื้อเลยได้ไหมครับ
โอ้ยถ่ายรูปเลยสิตาลถ่ายรูปไป
ถ่ายไหมถ่ายไหม
เขาจะไปลงใจไอ้
เอาไว้เป็นที่ระลึก
ไป ถ่ายรูปกับพี่เขาเอาให้พี่เขาถ่ายให้ลูกเดี๋ยวเอาไปลงอะไรนั่น เขาตามหานะเนี่ย เขาตามหาเลยผู้ใหญ่ เขาตามหาเลย ถือบั้งไฟด้วยสิลูก ถือบั้งไฟด้วย โอเคนี่คนมีคนติดตามแกหมื่นเป็นหมื่นนะเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้เด็กมันรู้หมดเลยนี่หว่า ถ่ายรูปร้าน ถ่ายรูปร้านถ่ายรูปร้านพี่เขานะ อย่าไปลงเลยทีนี้
ครับ20 บาทครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับผม
ติดตาม ร้านไหนก็บอกเอามาร้านนี้ บ้านไหน
เชิญเลยครับเชิญเลย ขอบคุณครับ บางง่ายเหมือนหรอไหมครับเดี๋ยวจะบาง70 บาท บางร้อยมันเหมาไปหมดแล้ว ครับ อันนี้ครับ บางละ7 บาทครับบางละ20 บาท 3 บาท 60 บาทครับ เอาไหนครับ
ใช่กี่บาทเนี่ย
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่ง
เอาตัวไหนลูก เอาไปหนึ่งครับ
เอาไปลองดูก็ดีเอาเอาก็ดีเอาที่ไหน เอา ไป เอาที่ไหน เอาตัวไหน เอาเลยนะเสียหายก็นั่น รับสิ เอาก็ดีมาหนึ่งบาท
ได้กันไหนพ่อ
ไป
อันนี้ผมเดินไปเลยเด้อ อันไหน เป็น 50 60 70 เป็นบาท ได้กี่ พอแล้วครับ 30 บาทครับ
ผลตอบรับมื้อนี้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะครับผม พี่น้องอำเภอพนมไพรต้อนรับอย่างดีนะครับหรือว่าพี่น้องมาจากทั่วทุกสารทิศเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นงานบุญบั้งไฟที่ใหญ่ลำดับโลกนะครับผม โบกมือโบกมือโบกมือ โอเค
ตามที่ดีดาวข้างน้ำ
ว้าว ได้ครับ อันนี้มา7 บาท นี่ครับมาละเท่า ครับ ไอ้พวกใหม่3 มันเลยก็ได้เป็น50 บาทพอดีโอเคครับ เดี๋ยวหมดไป นี่นะครับมือต่อเทเวลานะครับทักทายกล่องให้ผมนะ ครับผมขอบคุณครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าชื่นมื่นนะครับผมอยู่ที่งานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับผมโอ้สุดยอดมากเลยนะครับลูกค้าให้ความต้อนรับกับร้านที่ลี่ดาวอังคารเป็นอย่างดีเลยนะครับตอนนี้บรรยากาศก็ว่านิ่งนะครับผมบั้งไฟเข้ากับเหลืออยู่ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันนะครับว่ามื้อนี้สิเบิดโตบอ ขอให้เบิดนะครับขอให้เบิดขอให้เบิดขอให้เบิดนะครับขอให้เบิดขอให้เบิด เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้มาฮอดบรรยากาศช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับงาน บุญบั้งไฟ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมประจำปีพุทธศักราช2567นะครับผม บั้งไฟเหลือส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่า สุดยอดมากๆเลยนะครับขณะนี้ก็เวลาประมาณ 15:42 น.นะครับผมอีกจักหน่อยก็6 โมงแลงแล้วเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศเบิ่งนะครับ ต้องครับก็เก็บของแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ ประมาณ6 โมง แลงพอดีนะครับ6 โมง 9 นาที เก็บสะดวกสบายครับ เดี๋ยวถามมาฟังยอดนะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิได้เท่าไหร่ตอนนี้กำลังเช็คอยู่นะครับ ว่าจะได้จักบาทก็ถือว่ามื้อนี้ก็เรื่องไฟอยู่มัน4จุกนะครับ4มัดเหลือแค่ว่าบัง30 บาทกับบัง7 บาท เหลือแค่นั้นนะครับนอกนั้นเบิดนะครับบังไฟหน่อยกับกล้วยเบิด รุ่นอื่นเบิดนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณ พี่น้อง ที่มาเที่ยวการเที่ยวงานบุญบั้งไฟพนมไพรนะครับผมที่แวะมาอุดหนุนร้านที่ลี่ดาวอังคารเฮานะครับผมก็ ขอบคุณจากใจจริงครับ เมืองนะครับผมรถติดนะครับระหว่างรอยอดก็รอรถติดไปนะครับ วันนี้จะได้ออกกี่โมงนะครับ โอ้คนหลายแห้งนะครับพี่น้องมื้อนี้ถือวันเสาร์อาทิตย์พร้อมกันเลย เพิ่มทวีคูณวิ่งไฟ10 ล้านหลายพร้อมมานี่ก็เลย คนก็เลยมาเที่ยวงานเที่ยวการเที่ยวงานหลายนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับประมาณ6:30แล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ยอดออกมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ยอด ขายบั้งไฟหน่อยมื้อนี้ ได้ทั้งหมด 22,000 นะครับ 22,000 นะครับผมก็ มือมันกับมันนะครับมือบ่มันกับบ่มันแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผมก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณจากใจจริงเลย มื้อนี้ ได้รับ การต้อนรับจาก พี่น้องจากงานบุญบั้งไฟ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างดีนะครับผมพี่น้อง FC ทุกคน แวะเข้ามาทักทายแวะเข้ามาอุดหนุน ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็บ่มีอีหยังหลายนะครับก็ นอกจากเข้ามาขอบคุณแล้วก็ขอบคุณขอบคุณนะครับผม ถ้าผมถ่ายชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้า ถ้าอยากให้ ที่ลี่ดาวอังคารเฮาเฮ็ดคอนเทนต์นี้หยังหรือว่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเพราะว่าบางเทื่อผมก็คิดบ่ออกนะครับว่าสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง ครับผมก็คอมเมนต์กันไว้ได้ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมขอบคุณครับ ไปครับตัวสีหอนเฮือน โอ้ยละนอ